หนังคนละม้วนแน๊ทราเชนทร์ยันไม่เคยทำร้ายร่างกายภรรยาลั่นไม่จ่ายค่าเลี้ยงดูเพราะกลัวไม่ถึงลูกแน๊ทราเชนทร์เจ้าของเพลงดังอย่างชวนน้องล่องใต้ยันไม่เคยทำร้ายร่างกายภรรยาแจ้งสาเหตุไม่จ่ายค่าเลี้ยงดูรายเดือนเพราะกลัวไม่ถึงลูกหากยอมจะเอาลูกมาเลี้ยงเองจากกรณีที่มีนักร้องเพลงดังทิ้งลูกพร้อมกับมีการใบ้คำศัพท์ว่าเป็นพญาช้างซึ่งล่าสุดทางด้านสาวกมลทิพย์อดีตภรรยาของแน๊ทราเชนทร์เจ้าของเพลงดังชวนน้องล่องใต้ได้ออกมาเผยว่าซึ่งก่อนหน้านี้คบหากับตนประมาณ1 ปีกว่ากระทั่งตั้งท้องสามีพาตนไปอาศัยอยู่บ้านของสามีเคยโดนทำร้ายร่างกายบ่อยครั้งพอจับได้ว่าฝ่ายชายนอกใจมีผู้หญิงอื่นวันคลอดต้องลำบากขี่มอเตอร์ไซค์ไปคลอดเองแถมขอค่าเลี้ยงดูก็ไม่ยอมให้เพราะเรียกร้องให้รับผิดชอบลงชื่อรับรองบุตรชายอายุ 12 วันพร้อมกับค่าเลี้ยงดูเป็นเงินก้อนจำนวน 100,000 บาทและเงินค่าเลี้ยงดูรายเดือน 10,000 บาทส่วนสามีของตนล่าสุดทราบว่าคบหากับผู้หญิงอื่นพยายามตีตัวออกห่างไม่รับผิดชอบตนกับลูกซึ่งที่ผ่านมาตนจับสามีได้คาหนังคาเขาและมีเพื่อนส่งภาพสามีอยู่กับผู้หญิงอื่นล่าสุดเมื่อวานนี้ค่ะทางด้านหนุ่มแนทอายุ 21 ปีเนี่ยได้ออกมาชี้แจงกรณีดังกล่าวว่าเรื่องดังกล่าวไม่เป็นความจริงที่ผ่านมาตนรับผิดชอบลูกตั้งแต่ในท้องดูแลทุกอย่างส่วนวันคลอดลูกตนไปโรงพยาบาลรับผิดชอบแจ้งเกิดลูกด้วยส่วนสาเหตุที่เกิดกระแสดราม่านั้นตนมีเรื่องไม่เข้าใจกับภรรยาจริงๆแต่ไม่ขอลงรายละเอียดเพราะเป็นเรื่องละเอียดอ่อนแต่ที่ภรรยาอ้างว่าตนทำร้ายร่างกายนั้นไม่จริงมีเพียงการทะเลาะกันโดยใช้คำพูดเท่านั้นในส่วนเรื่องค่าเลี้ยงดูที่ภรรยาเรียกร้องนั้นก่อนหน้านี้มีการตกลงกันแล้วภรรยาขอเงินสด 100,000 บาทและให้ตนรับลูกมาเลี้ยงซึ่งตนก็ยอมรับข้อเสนอนี้แต่ภรรยากลับมาเปลี่ยนข้อเสนอเป็นขอเงิน 150,000 บาทส่วนลูกภรรยาจะเลี้ยงเองแต่ขอให้ตนรับผิดชอบค่าเลี้ยงดูเดือนละ 10,000 บาทจนลูกอายุครบ 20 ปีซึ่งตนปฏิเสธเพราะมองว่าค่าเลี้ยงดูอาจไม่ถึงลูก 100% ทั้งนี้หากฝ่ายหญิงยินยอมตนจะไปรับลูกมาเลี้ยงดูแลเองงานนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นดราม่าหนึ่งเลยทีเดียวค่ะที่มีกระแสดราม่าว่าเป็นนักร้องเพลงดังที่ทิ้งลูกทิ้งภรรยานั่นเองค่ะทางด้านหนุ่มแนทเจ้าของเพลงดังอย่างชวนน้องไปล่องใต้ก็ได้ออกมายินยอมรับแล้วค่ะเป็นที่เรียบร้อยแต่ ที่ทางอดีตภรรยาเนี่ยพูดว่าทำร้ายร่างกายนั้น ตนยืนยันว่าไม่ได้ทำร้ายร่างกาย ใช้แค่การพูดการจาเท่านั้นเองค่ะ แล้วถ้าหากอดีตภรรยาเนี่ยยินยอมที่จะให้ลูกมาอยู่กับตนเนี่ยแนทบอกว่าจะยอมเอาลูกมาเลี้ยงเองค่ะ ไม่ให้ค่าเลี้ยงดูเพราะกลัวว่าจะไม่ถึงลูก 100% อ่ะงานนี้จะเป็นอย่างไรก็ต้องมารอติดตามกันต่อไปค่ะ ถ้ามีอะไรมาอัปเดตทางเพจมาดามเม้าท์เนี่ยก็จะมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมได้รับชมได้ติดตามกันอย่างแน่นอนค่ะ